4-5 เดือนที่ผ่านมา นักโทษชายทักษิณอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ 4-5 เดือนที่ผ่านมา หลายคนหลายกลุ่มหลายองค์กร ตั้งคำถามกรณีอาการป่วยและการนอนพักรักษาตัวของนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เราอยากคุยกับข้าราชการการเมืองเราอยากถามนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินว่าเหตุใดถึงไม่มีมาตรการหรือคำตอบที่ชัดเจนต่อกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตร ทีมงานการเมืองของพรรคเพื่อไทยก็ส่งรองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีมารับหนังสือจากเรา พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่า จะนำข้อเสนอ ข้อคำถามข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนต่อกรณีนักโทษชายทักษิณ ไปนำเรียนกับนายกรัฐมนตรี จากวันนั้นจนถึงวันนี้เรายังไม่ได้ยินคำตอบที่ชัดเจนจากผู้นำรัฐบาลที่ชื่อนายเศรษฐาทวีสินผมพูดแล้วว่า กรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรคือกรณีของนักการเมืองเลวบางคนกับข้าราชการชั่วบางจำพวกร่วมมือกันทำให้นักโทษชายคนนี้ นักโทษที่ผิดอาญาแผ่นดิน นักโทษที่โกงชาติโกงบ้านโกงเมือง นักโทษที่โกงภาษีของพี่น้องประชาชน ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะข้าราชการตั้งแต่ระดับล่างจนถึงสูงสุด ในกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมนั้น ถูกบริหารและปกครองโดยอำนาจของนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน จะปัดความรับผิดชอบโดยโยนให้เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆในกรมราชทัณฑ์เป็นคนตอบคำถามพี่น้องประชาชน อย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นายเศรษฐาทวีสิน ที่บอกว่าจะปกครองบ้านนี้เมืองนี้ ด้วยหลักนิติรัฐนิติธรรม เมื่อคราวแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ต้องทำให้บ้านนี้เมืองนี้ปกครองด้วยหลักนิติรัฐนิติธรรมและเท่าเทียมกัน คนทุกคนต้องได้รับความเสมอภาคทางกฎหมาย คนทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย เรายังไม่ทราบว่า รัฐบาลโดยเศรษฐาทวีสินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะส่งใครมารับหนังสือจากเรา เมื่อกี้ผมได้รับการติดต่อจาก เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า ถ้าพี่ไปก็อาจจะมีการกั้น ตั้งแต่ตีนสะพานชมัยมรุเชษฐ์ตบมือหน่อยครับพี่น้อง ถ้าพี่เดินพรุ่งนี้ 9:30 น.จะเปิดทางให้พี่เดินอย่างสะดวก ผมเลยไม่รู้ว่าตำรวจหลายๆหน่วยงานมันคุยกันหรือเปล่า มันคุยกันคนละภาษาคุยกันคนละเรื่อง คุยกันคนละหน่วยงานแต่ไม่เป็นไรครับ ตำรวจก็ว่ากันไปเราก็ทำหน้าที่ของเรา เราก็เดินจัดระเบียบแบบที่เราเคยทำถ้าพี่น้องร่วมกับคปท.มาตั้งแต่ต้นเมื่อ10 ปีที่แล้วพี่น้องจะเห็น การจัดการการชุมนุมของคปท.ที่มีระเบียบแบบแผน มีการเจรจาพูดคุย ให้เดินแค่ไหนผมก็เดินแค่นั้น ให้หยุดแค่ไหนผมก็หยุดแค่นั้น แต่คุณต้องหยุดผมด้วยเหตุและผล ให้ผมหยุดอยู่กลางสะพานเพราะเป็นพื้นที่ของสน.นางเลิ้งผมก็จะหยุดบนสะพานกลางสะพานของพื้นที่สน.นางเลิ้ง ให้ผมข้ามไปฝั่ง สะพานอีกด้านหนึ่ง ผมก็จะข้ามไปเพราะเป็นพื้นที่ของสน.ดุสิต ผมก็จะข้ามไป แต่ผมได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าผมจะไปทำกิจกรรมยื่นหนังสือยื่นข้อเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ฉะนั้นแล้วพี่น้องที่ พัก แรมพักค้างอยู่กับผมที่นี่ 9:30 น.เราก็เตรียมตัว ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่บ้านใกล้เรือนเคียง ที่คิดว่าสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมเดินก้าวแรก กับคปท.เพื่อรักษาและผดุงความยุติธรรมของประเทศนี้ ก็มา ให้ ตามเวลานัดหมายคือ 09.30 น.พี่น้องเห็นธงชาติไทยคู่กับธง ประเทศกัมพูชาหรือไม่ และถ้าพี่น้องมองไปยังทำเนียบรัฐบาลทิวธงของประเทศกัมพูชา ลายล้อมรอบทำเนียบรัฐบาล ผมทราบข่าวว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นายกรัฐมนตรีฮุนเซน จะมาเป็นแขกคนสำคัญของ รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินต้อนรับนายฮุนเซนได้แต่เศรษฐาไม่เคยพูดถึงพี่น้องประชาชนที่มานอนพักค้างแรมอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาล เดี๋ยวผมเช็คว่ารัฐมนตรี ฮุนเซนจะมาวันไหนผมจะเปลี่ยนป้าย บนเวทีใหม่ ยินดีต้อนรับนายกฮุนเซนสู่ประเทศที่ไม่มีความยุติธรรมก็ในเมื่ออยากจะให้เราประจานเราก็จะประจานให้เห็น ประจานบนความจริงของประเทศไทยนี่แหละ ถ้าคุณจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง มันต้องต้อนรับแบบสมศักดิ์ศรี